สวัสดีค่ะ สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ช่องเจ๊หล่ามาแชร์ก็จะมีแนวทางรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหา สองห้าหกหก มาฝากท่านผู้ชมนะคะ ก็จะมีแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์ แอดเอื้อยหล่า เลขซองลับอาจารย์เต้ย และแอดทะเลใจนะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบแนวทาง ก็สามารถจดไว้แคปไว้เพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางชุดแรกก็จะเป็นของแอดเอื้อยหล่านะคะ งวดที่ผ่านมานั้นก็เข้าไปที่ สามห้าห้าสาม นะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก สิงหา หกหก นี้ก็มาดูชุดเต็มกันก่อนนะคะ ก็จะให้วิ่งที่ สี่ นะคะ ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง เก้าสี่หนึ่ง เม็ดเดียว สี่หนึ่ง นะคะ สำหรับชุดวิ่งล่างวิ่งที่ ห้า นะคะ สอง ตัว สองห้า ห้าห้า และ แปดห้า นะคะ ก็มาดูใบอัดกันเลยนะคะ ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่หนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสี่ สอง ตัว สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ชุดล่าง แปดห้า สองห้า ก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางชุดต่อมาก็จะเป็นของแอดทะเลใจนะคะ สำหรับงวดนี้แอดทะเลใจให้ชุด สาม ตัว ศูนย์หนึ่งสอง สามหนึ่งสอง สามสี่สอง สามห้าสอง ตัวเจาะ สอง ตัว หนึ่งสอง สามสอง สี่สอง ห้าสอง หนึ่งศูนย์ และ สองสอง นะคะ สำหรับตัววิ่งลูดก็จะวิ่งที่ สอง นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบแนวทางของแอดทะเลใจก็จดไว้แคปไว้ดูเพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะคะ แนวทางชุดต่อมาก็จะเป็นเลขซองลับอาจารย์เต้ยนะคะ รัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหา สองห้าหก ฟันที่ สาม ตัวเจาะ สามเจ็ด สามเก้า เม็ดเดียว เก้าห้า สามตัว เจ็ดเก้าแปด สำหรับชุด สาม ตัวอาจารย์เต้ยนี้ก็เข้าบ่อยนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดเล่น กันด้วยนะคะ ก็เอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังติดตามแนวทางของอาจารย์เต้ยอยู่ ก็จดไว้แคปไว้ดูได้เลยนะคะ แนวทางชุดต่อมาก็จะเป็นรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์ประจำวันที่ สิบหก เดือนแปดทับหกหก นะคะ งวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ฟันที่ สอง เจาะ สองสี่ สองหนึ่ง สองเจ็ด เม็ดเดียว สองเก้า เม็ดเดียว สาม ตัว ห้าสองเก้า นะคะ สำหรับตัวกันเจ๊ฟองเบียร์ให้ที่ เจ็ สองสาม และ แปดสองห้า นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนยังชื่นชอบแนวทางเจ๊ฟองเบียร์ก็จดไว้แคปไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ